ว่าสิโทรบอกมึงอยู่กูย้านมึงนอน
นะ
ตอนกูออกไปให้แล้วเกือบทุ่มนี่ล่ะ
โอ้ไปกินเหล้าอยู่หั่นช้างช่องหูแล้ว ต้นอาเจียมโยไปไต่อึงทำงานมา
กรีดยางบ่ไปเรื่อย
ไปผมน่ะบ่ผมไปนอนอยู่ไห้เด้ครับ
บ่
เนี่ยบ่ ไปนอนบ้านโดนแล้วได้แต่ข้ามาอยู่พุ่นล่ะ
คือว่าเสียบไว้โลดแล้วมาปิดเบรกเกอร์
มันอย่างมันลมควันติ
เพราะได้ยินเสียงอึ่งฮ้อง
มาอยู่
น้ำไหลอยู่ไปอยู่บ่นะ โอ้ยแจ้งโพด
ตี 3 ตี 4พอดีกำลังหัวรอไปแล้วอยู่
บักหลายเลยอยู่ ลุงจวนเสียบหยัง
ที่ ก็ดับไปโหลดเนาะ
มันดับแล้วบุญ
แล้วก็เอาใบตองมาใส่บัด
นี่แหละปลาเผาของแท้
ใส่อยู่
ลวกอึ่งเหรอ
ขนาดได้คุณ
ลวกอึ่ง
เฮ็ดความเด้อ
ลงบ่แล้วดอก
ว้าว่าซั่น
ยังล่ะ เอา เขาใหญ่
เดี๋ยวเอาว่าที
ไปสมัคร
ท่านได้ผมก็ไปสมัครว่าบ่
พวกนั้นก็บางเที่ยงนี่เราสิได้กินเลย
บ่เป็นเหล้าบ่อยากกินเหล้าหรอก
ครับ
บ่แม่นดอก
เราลูกสาวเราบังคับกินเขานั่นผมอยาก
เอา
สู้ควรพุ่นล่ะ
ติดติดใส่อี
ต้องมีอีกดิ
มามามาหลวงตาได้หน่อยหิว
เคยกินได้สิสดลองเบิ่งอยู่
ลองเบิ่ง
อ้าว
นี่ข้าวเหนียวเต็มติ๊บมือ ทุกคน
อาหารนะ
ตบ
เอองับเป็นยังไงงับมา
ว้า
บ่มีหมดบ่
มันมาเก็บดอกหมดกันมัน แต่ว่าโลดเพียงๆเดี๋ยว
คือว่ายังมา
ดูกันบ่ตอน
เดี๋ยว
ยับมายับมายับมา
เข้านั่งเก็บแก่เพิ่นมัน
ลูกหญ้า คือออกไก่นาไป
เสียงขึ้นไป
ลิ้น
โอ้ย กันว่าที่นี่เฮาไก่นาเฮาสวย
สอน ตะโม
นี่ครับ เพื่อน
ย่างนี้ข่อยก็ย่างนำมันนี่
น้ำก็ลบไปตัวสายตาจะเสียงเบิ่งตัว
ย่างนำเจ้าไปสิตัวเจ้าเข้ายาก
เอาก็สิจับไว้ของท่านทำไม นี่กินตรงเรื่องบ่บัด
รักไว้หั่นละ มาแห้ง เมื่อวานมาเสิร์ฟเบิ่ง
ไก่ได้เถื่อเนาะ
ก็สิไกลที่เก่าอยู่เป็นใช่
เมื่อใดก็นั่งที่นี่ตัว เสียงก็มีเหรอ
เปิดไฟมาโหลด
เดี๋ยวไปมาโหลด จัด
แบบบ่ เก่าต่ำอยู่
ดำเนาะ ดำดำปานนี้เดียว
ถึงไม่โดนเนี่ย เรามีไว้ช้างก่อน
มากแล้ววะ มดดำมันสิออกสมๆจักหน่อยแล้ววะ กินมดดำนำ
กินมดดำกินมเมาบ่
แม่นมดดำเมา เอากินให้เบิดข้าวเจ้าไม่กินข้าวเหนียวนี่
ไว้กินข้าวเจ้ามื้อนี้ก็อิ่มพอดีแล้ว
หอนจะไม่บัก หอนหรอ
หอน
ปลาเป็นยังไง
มันก็หอนติ
หอน
บ่หอนจังได๋จ้ะ
ข่อยจะเกือบเบิดหรอก
บ่รู้
เอามันขึ้นแล้วพี่
มันตีออกก็ร้อน
ทั้งดีกีทั้งสุดตบอึ่ง
ถึงมาทาง
ตำหุ่งอ่ะ
นะ เป็นแต่มึงตักให้ แต่มึงมันดูดีจังเฮาอยู่ เล่นกันแต่ยังไงเนี่ยอ่อนกันหรอก แต่นั่งกับตามพ่อกินเลย อยากไม่แต่ว่าเว้ย
เนาะเขาว่าย่างก่อนเนี่ย
มัน
เอาทีว่าย่างก่อน
ยิ่งเงินอยู่อันบ่ได้กินซ้ำโตไปลากินไม่กินมันกินตัว แต่ว่า
อย่างมันอย่างให้อย่างเงี้ย ปัก มัน
อ้าวเป็นไรครับ เป็นยังไง เป็นยังไง กินตัวไข่มันอยู่บ่ล่ะ
ตายอยู่
มันก็ดีอยู่
ห่อน
มันมีตัวไข่ ทางนี้ หัว
นี่เนี่ยหมอตั้งไว้ใคร
อยู่ได้ไข่บ่โอ้บ่เอาเลือ
เลยกินสองตัวได้
ว่าไข่บ่พอเด้ อีกหัว
เนี่ยหมอสั่น
มาผมจะไข่ตั้ง
เผ็ดเผ็ด
หมอ
น้องมัน
เอา
ถึงมาหูที่
คนไข่อยู่บ่แตก
ไม่กินเหมือนเลยคนไทย
มันอย่าง เบิ่งคนจิตเลิกบ่ดีบ่ เบิ่ง
เบิ่งเหมือนเลยมัน
ดูคนบอก
มันเป็นอะไร
ลูกดำเขาว่า นี่ไฟหรอวะ
คนดีบ่ดีมันก็
พอใช่ เหมือนเทียมพอจ้อยพอใช่มาเอา3-4ตัวไปบ่ดำเลยคนนี้นะ
จาน
ดูขามันเนี่ย
นะลูกสวงมันก็บ่ดำเลย
ดูขามัน ขาอึ้ง
โอ้แต่ว่าขม ดี ยำยืดจาก